ไม่แพ้แอลกอฮอล์ไม่แพ้เบตาดีนเนาะ
ไม่แพ้อะไรเลยค่ะสะอาดนี่ค่ะเดี๋ยวไปฉีดนะคะค่ะ
รู้สึกว่าคุณหมอเขากำลังทำ
เจ๊สวัสดีค่ะ
ทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่ายังยังยังไม่ได้ยังยังยัง
วันนี้นะคะมาทำสวยที่วีไลคลินิก นะคะ เดี๋ยวให้ดูคลินิกรอบๆก่อนค่ะ นี่สาวๆสวยๆ นี่นะคะข้างในคลินิกนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กตาก็มาฉีดมาเด้นะคะ จะบอกว่าตอนนี้เป็นสิวขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ บริเวณมุมปากเนาะ เดี๋ยวรอคุณหมอพร้อมก่อนแล้วเข้าไปทำสวยกัน สำหรับใครนะคะที่อยากทำสวยนะคะ อยากฉีดมาเด้นะคะ ที่คลินิกวีไลวีไลคลินิกนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ มาเด้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ อยากหน้าใสต้องมาฉีดที่นี่นะคะ
กันหมอหมอเบอร์
อ่าตอนนี้ตุ๊กตาก็อยู่ในห้องคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมทำสวยนี่ค่ะ คุณหมอน่ารักมาก นี่นะคะ คลินิกสะอาด นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดหน้ากันนะคะ ไปค่ะ
ไม่แพ้แอลกอฮอล์ไม่แพ้เบตาดีนเนาะ
ไม่แพ้อะไรเลยค่ะ
เดี๋ยวกูจะถ่ายแต่มือนะคะ ที่มาทำอัดเป็นวิดีโอนะคะ
อันนี้น้องถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหม
แต่จะไม่ให้เห็น อุ๊ยถ่ายวิดีโอ แต่ว่าจะไม่ให้
อ๋อเหรอ
ขออนุญาตประคบเย็นนะคะ
แป๊บนึง
เจ็บไหมเอ่ย
เจ็บน้อยมากเลยค่ะจริงๆเหมือน
โอเค
มาเด้มันต้องแสบ
แบบ ใช่
หมอมือเบาค่ะที่นี่
มือเบามาก เจ็บน้อยมากเลยค่ะ
แต่รอยช้ำอาจจะมีบ้างเนาะนี่หมอต้องแจ้งไว้ก่อนอาจจะมีบ้างแต่จะพยายามเลี่ยงเพราะเส้นเลือดฝอยด้านเหนือมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ แต่เจ็บน้อยมากจริงๆนะคะ หมอหมอมือเบามาก
โอเคไม่ต้องเกร็ง ผิวน้องเขาบางอาจจะมีช้ำบ้าง
บางมากเลยค่ะ เลือดเลือดซึมไหมคะ
ไม่มีหรอก
ไม่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จทีเดียวเลยเนาะ
Shining little star, twinkle little star, just like a song.
Across the universe, ooh, when the blaze.